ว่าแม่
อืม
น้ำ
เลี้ยง
มันบ่มีประโยชน์หยังเลย เออเฮ็ดให้เปลืองที่แม่นบ่ล่ะ มันสิเฮ็ดก็เฮ็ดว่างพอได้อยากได้กินนี่ก็พอสะก็ได้
เงินหลายหลายแสนละเกิน
อืม
รัฐมนตรีกระทรวงถามโครงการโครงงานโรงเรียนโมเดลไปฮอดใช้บ่หยังเพิ่นนั่น
มืดตึ๊บเลย โอ้ยก็
บาดนี้ช่วยเลย
สิไปล่อเอาเงินเขามาสิบ่
ขุดตอนแรกขุดส่งผู้การถ่ายรูปได้ห้อยขุดส่ง
เห็นยาก
3 ไร่
เจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพวัน ทีพารัตน์ ช่วงแรงๆพี่น้องมื้อนี้พระอาจารย์ที่เดินทางไป งานสมโภช อยู่วัดไชย้อยพี่น้องมื้อนี้ไปไกลเลยพี่น้องไปเขต ไอ้ยโสพี่น้องไปยโสไปเขตยโสมื้อนี้ พุ่นละติดอำเภอเลิงพุ่นละพี่น้อง เดี๋ยวถ้าผู้ซอยศีลเพิ่นอยู่เดี๋ยวซอยศีลเพิ่นสิ มาหับ มื้อนี้ไป ทางไกลมื้อนี้ ไปหาตีพลอยอยู่ทาง ยโสพี่น้อง เพราะว่าใบตีกาเขามาสมโภชพี่น้อง วัดไทรย้อย เดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บ ภาพบรรยากาศทางไป ให้พี่น้องเบิ่งภูรอบสองพัง ไปทางหน้าอุดมพี่น้องญาติโยม เดี๋ยวพี่น้องญาติโยมถ้า รับชมรับเบิ่งไปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวถ้าโซเฟอร์เพิ่นก่อน เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวผมสิเก็บภาพ เดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งมื้อนี้ออกงานมื้อนี้ไปกับครูบาเตะ เดี๋ยวพี่น้องถ้าติดตามมึงไปนำกันพี่น้อง พระอาจารย์สิ เก็บภาพบรรยากาศทางไปครับ ตอนนี้ก็เปิดคลิปอยู่ วัดเฮาพี่น้อง ก่อนสิเดินทางถ้ารถจักหน่อยรถก็ออกมา รอรถเดี๋ยวไป งานสมโภช วัด ป่าไทรย้อยพี่น้องวัดป่าไทรย้อยอยู่เขตยโสธร นี่ไปไกลเลยมัน ไปทางไกลมัน ให้สารวัตรลังเพิ่นลงมาล่ะ แล้วเพิ่นมาแต่ทำงานเพิ่น อ่ะเดี๋ยวนี้ได้พี่น้องค่ะติดตามไปนำกันพี่น้อง เดี๋ยวจัง รถมาพระอาจารย์ไพวันที่พระรัตน์สิ เก็บภาพบรรยากาศ ทางไปให้พี่น้องเบิ่ง เจริญพรญาติโยมพบกับพระอาจารย์ไพวันที่พระรัตน์ตอนนี้พระอาจารย์ก็เดินทางมาฮอด วัดป่าไชยย้อยนะพี่น้อง วัดป่าไชยย้อยเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศทางหลังกล้องพี่น้อง นี่คือเป็นวัดป่าไชยย้อยครูบาเพิ่นกำลังห่มผ้า เป็นพระประธานใหญ่เพิ่นมื้อนี้มางานสมโภช งานสมโภชวัดป่าไชยย้อยพี่น้องญาติโยม เป็นภาพบรรยากาศที่ สวยงามมากเดี๋ยวจังน้อยสิพาพี่น้องญาติโยมไป เลาะเบิ่ง อยู่ ทางงานพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปนี่เป็นศาลาของเพิ่น อยู่ด้านหน้าเพิ่นเฮ็ด ด้านหน้าเพิ่นเฮ็ดพญานาคใหม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดพญานาค เพิ่นมาสมโภช นี่เป็นบรรยากาศในหนทางเป็นวัดป่าไชยย้อย น้องสะได้ ป่าไชยย้อย ญาติโยมก็ลังมาหลายขนาดเดียว ว่าบรรยากาศยามตอนแลง วัดป่าไชย้อยถ้าครูบาเพิ่นก็จังย่าง ลงไป เล่นจังไปหากราบครูบาอาจารย์เดี๋ยวจังน้อยจังสิพาพี่น้องญาติโยมย่างเลาะ อีกพี่น้อง จัง ว่ากัน เพิ่นปลูกดอกไม้ไว้อยู่ในนี่ ป่าไชย้อยพระเป็นพระ ประธานใหญ่ ทางหน้า รถ ศาลาเพิ่น ศาลาหลังใหม่เพิ่น เฮ็ดศาลาหลังใหม่ไว้ พระอาจารย์เพิ่น โอ้ต้นนี่คือปลูกได้การเห็นเนาะครูบานอน ต้นนี่ปลูกได้การขนาดนี้นะฮะ เป็นลานธรรมเพิ่น ลาน ลานธรรมป่าวิทย์ เดี๋ยวจังหน่อยจังย่างลงไปเฮา หาเก็บภาพบรรยากาศทั้งนี้ก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่ง บรรยากาศ นี่เพิ่นเป็นงานสมโภชพระประธานเพิ่น ญาติโยมเพิ่นก็มาหลายเลย ครูบาอาจารย์ก็มาหลายเลย จักหน่อยจังสิลงไปหา สันกาแฟ หน่อยลงไปหาสันกาแฟ โยมเพิ่นก็มาหลายเลยพี่น้อง ย่างเก็บ ภาพบรรยากาศลงไปเบิ่ง แม่ขาวตอนนี้กำลังลงทะเบียน บวชชีพราหมณ์ นี่ท่านโดนทั้งหน้าศาลาเพิ่นกำลังสร้างพญานาคใหญ่ขนาด ยาวอ้อมเลยอ้อมศาลาประเรียนเลย แสดงว่าสร้างอ้อมเลยเนาะ อ้อมศาลาประเรียนเลยโอ้เพิ่นเฮ็ดสามเสียนต้น โอ้คันแม่นเฮ็ดแล้วงามเลย
แบบคือบ้านสารแลง
เนาะ สามเสียนอ้อมเลยนะอ้อมศาลาเลยนะ อ้อมศาลาเพิ่นเลย สามเสียนเลย เป็นภาพบรรยากาศเป็น พระ โอ้คือมา กินอยู่หน้าพระคักเนี่ย <laughs> ตอนนั้นคือมานั่งกินอยู่หน้าพระคักเนี่ยสนุก <laughs> ครูบาอาจารย์ญาติโยมแม่ขาวเพิ่น ลงหุ่นบ่เฮา ลงหุ่นจังเลาะไปเนาะ โอ้ญาติโยมก็หลายอยู่เลย เก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง แม่ขาวพ่อขาวเพิ่น ลงทะเบียนตอนนี้กำลังลงทะเบียน บวช ชี
แม่ยังก่อน คุณเริ่มรักษาสวิน 100
บวชชีพราหมณ์บวชขาวพี่น้องกำลังลงทะเบียน
เลยคุณแม่อะไรเอ่ย
แม่ขาวเพิ่นกำลังลงทะเบียน
แม่เกศสมชาติบ้านยัง
กำลังลงทะเบียนแม่ขาวเพิ่น
โนนสว่างโนนสว่างเนาะ ดงสว่าง หน้าดงสว่าง คุณแม่นิกรรัตน์
บวชแม่
บ้านนี้ก่อน
ชีพราหมณ์
ดงสว่าง 100 บาท
โรงทานก็มี โรงทานก็หลาย
ก็ต้องไล่แก่รถหน้าไล่สิ้นรถหน้าหลวงพ่อ
แม่ขาวแม่ขาวหลายโอ้มันนี่คนหลาย
แม่ยังก่อนเลย
ญาติโยมหลายมัน
นัทสุพัฒน์ศรีสุวงศ์บ้านยังก่อน ดงสว่าง 100บาท
รอเก็บภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งกัน
ไม้มงคลก็มาร่วมทำบุญนะ
เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศที่โรงทาน
แม่นวลศรีคุณช่อง200 บาทเอาแตกอีกแล้วรางวัลนะเอานั่นประธานเลย เสนางบ้านยังก่อนเลยน้ำมาก
กันมารถไฟ
นาไร่ใหญ่อ้าวรางวัลแตกอีกแล้ว
ฮะ มารถไฟ
รถอันนั้น
อ๋อไม่ใช่เต็มว่าให้เจ้าถ่าเจ้าบ่ได้ถ่าบ่
ไอ้
ไม่ใช่เต็ม
เต็มไปอีก
เต็มช่วยสินแหละ
โอ้ยพ่อบอกเลยบอกเราจะเลยจะเดี๋ยวบอก
อ๋อเราเอาบอกเขาถ่ายเลยว่าเรา
20 บาท40
บ่
บาทแม่คำล่า40 บาท แม่ยังก็
โอ้นี่ลงทาน เดี๋ยวเขาต้องเลาะไป รอเก็บภาพบรรยากาศกัน
มัน
โอ้ถ่ายวิดีโอจะ
มีถึง บาท
ฮะโอ้
ถ้าบาท 100
เอาสาธุสาธุ
แต่ว่าสิ
โอ
ให้โชคดีเด้อหลวงพ่อ
้ ยัง เดี๋ยวพี่วะ ฮะ
ให้ผมโชคดีเด้อ
เอาไปเบิ่ง
แม่เวียง
โอ้ได้การ
บ้านน้ำวง100 บาท
แล้วเขาเป้าเลย มันมาซื้อก็ซื้อตัวนี้แหละ
ไม้มงคล
ฮะ
ข้าว2 ถุง อนุโมทนาสาธุแม่ยังก็
เอา ลงทะเบียนแล้ววะ
แม่เขียวบุญคง
แล้วล่ะ
เหมือนตายโลกว่ามูเจ้าเอาเขาเป่าปากไว้นั่น
100 บาทอนุโมทนา ตอนมาซ่อม
โอ้มีแต่
แม่ใจทินปากบาง
แม่ขาว แม่ขาวพ้นสว่าง
บ่เป็นหยังธรรมชาติ
100 บ
เลยมาหลายอยู่
ธรรมชาติ
าทอนุโมทนา
สิเนาะ
พี่น้องอยู่บ้านไหนเนาะ
สาธุ
กินข้าวใหญ่หลายแม่ขาวจีน
แม่รุน40 บาท20 บาทก่อน40 บาทเอาไป เรื่องของขวัญ
ขออนุญาตพระครูบาอาจารย์นะครับโรงทานบ้านตาลบกนะครับเครื่องดื่มน้ำปานะนะครับเพิ่นได้เอามาแล้วก็เลยถวายเลยเพราะว่าเพิ่นก็จะได้กู้เพิ่นว่าให้ทางคณะกรรมการบริการเลยขอบคุณขอบคุ้ณเด้อที่มารับเป็นเจ้าภาพน้ำปานะให้
อันยางเก็บ บรรยากาศก่อน ไป โอ แม่ขาวหลายอยู่ตัว วันนี้แม่ขาวหลายแล้วมัน เราเก็บภาพบรรยากาศก่อน
ว ราพรพันสวัสดิ์นะนำทีมโดยคุณวราพรพันสวัสดิ์บ้านตาลบกนะครับอันนี้ก็ขอบคุณขอบคุณทั้งบ้าน
เก็บภาพบรรยากาศ โอ้มาหางเขาอยู่
ตาลบกของเรา
เอามาอยู่มุมนี่วะ
เอาแม่หยังว่าท่าน
ฮะ
ฉันบอกเธอก่อนเอ้าเจ้าพ่อต้องบอกก็คอยเขาว่าคอยเป็นคนให้รางวัล
โอ้ นำทีมด้วยนำทีมไปนำทีมนี่ ไปนำทีม ฮะ
แม่ใหญ่บุญโฮมผิวทองเอาไปเหรียญหลวงพ่อเคนรุ่นแรกเลยว่าท่านอนุโมทนาสาธุ
โอ้ นำทีม มาอยู่พี่บอส
ก้อมบ่วงเล็บก้อมอ๋อ
หลายอยู่วะมาหลายอยู่วะ
เมียน
ใส่
เร็วๆเด้อเหรียญหลวงพ่อเคนได้ประทานมาเด้อมาเด้อ้บัดนี้
หันหน้ามาดู โอ ย
สามคันรถจ้ะ
สาวกันเลย
พ่อใหญ่สอนพอ มันมาเวทแนวนี้ไม่ได้ แล้วมันรีเทิร์นมาได้มันต้องไม่เห็นไหม ติดก็ไม่ได้
โอ้หลายอยู่ตัว
พ่อใหญ่สอนเจ้าเฝ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใหญ่
มันมองแนว
สาธุสาธุ
มันเป็นพิษมัน
ปวดขาไม่ใหญ่
บ่ค่อยนะ
ลงทะเบียนแล้ววะ
มันมีคำนี้แล้วผู้ใดมาแล้วมันรีเทิร์นมาได้แล้วมันย้อนสอนมาได้ได้
ลงทะเบียนแล้วแล้วอ๋อ หลายอยู่เนาะแม่ขาวก็มาหลายอยู่อ้าว
แม่ยังไง
สาธุสาธุน้ำเด้อ
แม่บริษัทผิวทองรับเหรียญหลวงพ่อเคน
เอาย่างไปเรื่อยๆ เดี๋ยว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อรุ่นแรกรุ่นเดียวเด้อนี่เด้อหลวงพ่อเคนบ่ได้เอาเหรียญมาแจกผู้ใดง่ายๆนี่มีแต่อาจารย์ใหญ่เขาได้จะมาแจกได้หรอก
เก็บ บรรยากาศไปให้ พี่น้องญาติโยมเมือง บรรยากาศ
มาแล้วมารุ่นนี้นะ
วัดป่าชัยย้อยวัดป่าชัยย้อยบรรยากาศ
รุ่นกันผีใหญ่เอ้ยว่าท่าดิ <laughs>
วันนี้เต็มเลยอยู่นา
คุณยายหยังว่าท่าดิโอ้ยกูอยากหัวกูเต่าฟาดไม่เลย
เดี๋ยวจังสิทายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง
อะไรหาว ตะเวนมันเริ่มสีแดงเลยได้มีหน้าดำมาเลย เครียดให้มีมาก ปากเปล่าบ่ล่ะ สอนศีลกันนะ ไอ้หอดตะเวนแดงกับประธานก็เลยว่า เจอได้จังหน่อยอยู่บ่ละมาเลยโอ้ยเจอบ่ได้ข้อขอเลยไม่หมอว่าซั่น โอ้ยกันมึงสัวปานนั้นกะโตไผโตมันซะมาว่าแต่กูหนีนี่จากมึงดอกว่าซั่นโลกอึ้งมังขึ้นดอกความเครียดเด้ ไม่ใช่มาห้องน้ำกรดโอ้ยขันเบาจังสันน่ะมันได้หนีเมื่อตะเหิงแล้วว่าซั่นเบาภาษาบาลีกูบ่เจอหรอกว่าซั่น ขันมาโตไผโตมันนั่นเมื่อแล้วบ่ได้นั่งอยู่ซี่หรอกว่าซั่น มีมาเราเข้าใจว่ามีบอกศีลเราว่า โตไผโตมัน เพิ่นว่าเพิ่นได้ศีลพิเศษเพิ่นได้หั่นน่ะ ย่างเมื่อนำทางแล้วเพิ่นย่านเพิ่นลืม โต ไผ โต มันโต ไผ โต มัน โต ไผ โต มันย่างไปนำทางเลยบ่ล่ะแต่มันค่ำมันมืดได้แต่กี้บ่มีในทางคอนกรีตเนี่ย แม่นบ่มา ขอโทษเด้อ ผู้ใดอีก ท่าน ทำบุญไว้นี่ก่อนเจ้าจดไว้ก่อนเจ้าจะมาอ่านข่อยกำลังเว้านิทานอยู่ ฮะเรียนบ่ สังทองเนาะสังทองไวยพันธ์เนาะ ท่านสังสิบหมด มั่วๆจังหน่อยนะเล็กน้อยเขาเป็นคนขี้โปมได้ไม่ออกสมัยตะกี้เนาะ มันเป็นทางไปให้ไปหน้าสินะโอ้ไผ่โตมันเป็นเราเป็นลมกลุ่มขี้โปน บ้าเดือดจังหันฟงดังมาดังหน้าผมมาได้ เราพอใจหายเด้
ฟังนิทาน
เรามีศีล ศีลพิเศษ ลุกขึ้นได้ปัดดาบแบบยางแบบ ตาจังหันกันได้โตไผ่โต มันโต ไผ่ โตมันแล้วยางก็ไปหอดในบ้าน ไอ้หอดเฮือนแล้วก็ท่าน <coughs> พ่อ กับลูก ลูกเป็นบ่าวหน่อยเป็นบ่าวเส้นแล่นขึ้นมาไปเลี้ยงควายมาแต่พูด
แจ้งอยู่เด้ เฮาเบิ่งแบบนั้นคือมันบ่แจ้ง
เหรียญของพระครูนิโคธธรรมปพัฒน์นะครับท่านทำ
สี่ทิศ
มา100 องค์
พระเฮาก็สี่ทิศคือกันพระเฮาก็เลย
100 องค์นะครับเป็นล็อกเก็ตขนาด
ฮะ
เริ่มที่เพิ่นน้องคุณยายนอกเป็นอย่างแต่เหรียญพระเจ้าตากสิน
ไปเถอะไป
พระอาจารย์ได้เอามาเหลือเยอะเพิ่นบ่อยากให้เพิ่นละว่า10 เหรียญแต่ผม
คุ้มแล้วเฮาไปถ่ายรูปนี่เลย คุ้มเฮาไปถ่ายรูปเลย
โอ้ แจกว่าพระอาจารย์แจกสายบุญสายธรรมของเฮา ผมเนี่ยคือหอดแต่ได้คำบ่เห็นสีขาวๆนี่ผมก็บ่ดีใจเลยคำเห็นสีขาวๆเนี่ยอยู่ดีมีแห้ง
คือมัน
มีแห้งใจเนาะคุณยายเนาะ
อยู่หน้า
มารวมกันหลาย
ฮะ อันไหนก็
ๆบอก
สอง นั่งสี่ทิศเหรอ
คันอะไรก็
ฮะ
อันเด้อบัดใดเด้อยังเพิ่นบ่หลายเด้อ
โอ้มาเบิดเลย
แม่ขาวปีนี้คือสิหลายขึ้นกว่าเก่าหลายกว่าทุกปีอยู่ดอกเนาะปีนี้เนาะ
เฮ็ดหยังอะน่ะ
ก็ดีใจนำอยู่ดอกออกตนญาติโยมในช่วงนี้เวลา
ฮะ เฮ็ดหยัง
ก็ยังพอมีอยู่นะเหลืออีกเวลาก็ยังอีกหลายอยู่
สิบ่เหงานอนของเขาบ่
เพราะ ญาติโยมพอจะได้ทำบุญทำทานให้ท่านอยู่ดอก
ฮะ สิบ่เหงานอนของเขาบ่
เรียนเชิญเจริญพรมา
เดี๋ยวสิลอยมาถ่ายบาดเหงานอน
ทั้งหน้ากองอำนวยการเฮาพี่ละบ่มีของสำรวยก็ไปยังมันเบิดก็คือเบิดน่ะโยมแม่แต่เงินบ่เบิดนะบ่เชิญล่ะเงินบ่เบิดข่อยบ่เซาคือกัน
เดี๋ยวลอยมาถ่ายเอาบาดเหงานอน ฮะ อ้อมไปหันบ่ ขึ้นไปพุ่นแล้ว
บ่ มันสิลอยออกมาเรื่อยอยู่ดอก ฮะโยมแม่ว่างรถบัดนี้โยมแม่ซี่หยังก่อน
โอ้เฒ่าๆเท่ๆนี่ ว่า
แม่ซี่ก็เปียว คำบิว
ภาพบรรยากาศ
วัดภูเขาแก้วเนาะ วัดภูเขาแก้ว
หลายๆสีทิศคือว่าแล้วเนาะ
100 บาทอนุโมทนาสาธุ
สีทิศเด้อถ่ายเอาเห็นเบิดสีทิศ
บ่เริ่มใส่ซองเอาซองเป่ามาถวายผม
สีทิศสีทิศ
น้องสโน
สงสัยลงทะเบียนแล้วเบิดแล้วมั้ง
ทองวิไลชาวบ้าน
โอ
600 บาทอนุโมทนาสาธ
้แม่ขาวญาติโยมเพิ่นกำลังลังมาเลย
ุนะไอ้ชัว
วัดป่าชัยย้อยนี่มางานปลุกเสก
คนปัญญาบ้านมาซะแม่บ้านข้า
หั่น ยังนี่ ฮะ
เอาคู่ไหวพ่อไปผมแจกเองเลยนะ
อ๋อคือไอ โอ้
รุ่นนี้รุ่นกำวันเราได้ป่ะเนี่ย
ย อ้าวสาธุสาธุโอ้ โยมลังมาหลายแล้วเนาะ
คือเห็ดขึ้นหน่อยแท้ว่า
ก็สวยแล้วคนสวย
งานนี่บ่ได้ อ่ะก็แม่เอามา
เร็ว
แม่หยัง
ไป
แม่สาทุมจันทร์
งานเก็บภาพบรรยากาศ
แม่ตาทุมจันทร์ 100 บาท
ให้พี่น้องญาติโยมเบิ่งเป็นงาน
บ้านโคกเจริญอนุโมทนาสาธุ
งานสมโภช
บาทนี้พระ
วัดป่าไทรย้อยมาพี่น้องญาติโยม
ศรีวลีบุตรได้ไปมันโชคลาภบุตรได้ไป พระยืน พระยืนเท่านี้ละจำลองออกจากองค์นี้
หลายแท้หลายอยู่เด้เนาะโอ้แสดงว่า
ผู้ใดตกมา 10,000 บาทอาตมาสิไปให้เล็กไหลมาทานเอา
หลายเติบได้เต็มเบิดเลยซั่น
อยู่ในยามอาตมานี่ละ
วัดน้องเมฆวันโอ้แม่ขาวน้องเมฆวันมาหลายอยู่บ่
มาหลาย
วัดอาจารย์นี่บ่
ใกล้กัน
ใกล้กันแล้วบ่
น้องเมฆ
อ๋อ
เป็นอยู่น้องเมฆผมอยู่วัดไรประสาท
มันเล็กไหลบ่แม่นรถไฟเด้
บุเขาไปนี่เป็นเลย
บ่นะคิดว่าก็ได้
จักได้บรรยากาศเนี่ย
ต้นกันบ้านได้น้อง น้องย่างน้องอนุโมทนาสาธุ
โอ้ หลายเบิ่งข้างหลัง
ใช่เอาหนึ่งน้องฟ้าน้อย
นางฟ้าน้อยบ่
บริหารส่วนตำบล
นางฟ้าน้อย ยังลงทานตัวละลงทานกันหลายอยู่ตัว นี่ผู้ซอยเฮา
ท่านรองนายก
ฮะ เฮาสิได้กลับประมาณ2 ทุ่ม
ท่านรองป้องกัน
งาน
เบิ่งสถานการณ์ ทางเจ้าก็เจ้ามุ่นต่ออีกเขาบ่อยู่เขาบ่มุ่นเขาก็กลับ
500 บาทนะครับ จาก เนาะ นะครับมาร่วมทำบุญ ทางวัดป่าไทรย้อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรตินะครับ
ลงทานกันหลายเลยเนาะ
นะครับนายกองค์การนายก
ลงทานทางคุณกับ หลายเติบเด้
ใจ พร้อมทั้งนะครับตัวแทนท่านสส
เอาซ้ำนี่บ่เฮา เอาซ้ำนี่เนาะ
นะครับ
เอาซ้ำนี่ละฮะ
ติดภารกิจนะครับเป็นบริมา
พอแล้วเด้
นายกวิเชียร
เอาหลายๆ ถ้าไป
นะครับ
ถ้าเก็บแหละ
งานไป
ถ้าไป
งานภารกิจ
เก็บบวงสรวง
นะครับพระอาจารย์
ไปเยี่ยวกันปะ เข้าห้องน้ำก่อน ห้องน้ำอยู่ นี่
มีไฟอยู่บ่
นี่ผมเห็นอยู่หั่น
เดี๋ยวนี้เวลา 18:44
ฮะ มา มาตั้ง วัง5 โมง มาหลายอยู่วะ
มา5-6 คน
วะ โอ้โหว่า ฮะ เหิงวะ
เป็นมหาแล้ว
ว้า ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วหาทายตะเลียวเลยเด้อ
เห็นอยู่วะ
บ่เห็นแล้วบ่ได้เป็นหมู่กันเด้อ
คือว่าเป็น
เอาก็คือเอามา
ก็น้ำเสียนีนี่ น้ำครูบานี่นั่น
ไอ้ครูบานี่คนละวัดเนาะ
เจ้าบ่ได้เข้าไปบ่ ก็พิมพ์เข้าไปแหละ
พิมพ์จะได้เอ้า
ใส่เปิดได้เลย
เปิดหยัง
เปิดแล้วนี่
เปิดแล้วเอาอันสิกดอะไร กด นี่เฟซนี่
เดี๋ยว
นะครับกับทางด้านพระครูนิโครธรรมประภัสนะครับเจ้าวาดวัดป่าไทรย้อยแห่งนี้นะครับโดยพระเดชพระคุณนะครับของท่านนะครับขอน้อมรับนะครับศรัทธานะครับพี่น้องญาติโยมสายบุญสายธรรม
เดี๋ยวจะหน่อย
มาซอยกันนะครับเป็นเจ้าภาพร่วมนะครับเทียนชัยนะครับคนละ100 200นะครับตามกำลังศรัทธาของพี่ของน้องนะครับ40 บาท50 บาทนะครับพระอาจารย์เอ้ยมีเงินสักบาทอยากได้ฝ่ายผูกแขนให้ลูกให้หลาน
อะไร
เนาะนะครับ
ก็เจอ
ใช่คือกันนะครับพี่น้อง
วน
บ่มีเงินก็เข้ามาโลดนะครับมาเอาเลยนะครับ
เจ้าบ่ไปบอกไม่ออกเต็มบ่
บอกเนี่ยเขาจัก
จักแล้วบ่ ไม่ได้กลับแล้วบาดนี้ แล้วกลับ ฮะ รถตันทางเขาล่ะ
งานก็เฮ็ดบ่ได้อยู่สวดนำเพิ่นพี่น้อง จะได้กลับแล้วบาด สำหรับคลิปนี้ก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้พี่น้อง ไผมักไผชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม รถตันทางแล้วบาด รถตันทางแล้วออกบ่ได้แล้วบาด
กลับมาได้ละปู่
กลับโพนสว่าง
โพนสว่าง
โพนสว่างดงเย็น สว่างดงเย็น เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม พี่น้องญาติโยม ให้เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ ไปแล้วครับผม